สิ่งที่ยังเป็นปัญหาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิต 2 ก็คือรถแท็กซี่ที่รับผู้โดยสารออกจากสถานียังไม่พอกับความต้องการนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติบางคนก็ใช้วิธีการเรียกแท็กซี่ผ่าน mobile application ที่ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกแทน แล้วก็มีผู้ใช้บริการคนหนึ่งบอกว่ารอแท็กซี่มานานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วสำหรับช่วงที่กลับมาวันนี้นะคะ แล้วก็แม้จะไม่ได้ขึ้นแท็กซี่จากจุดที่กำหนด แล้วก็อาจจะถูกทิ้งกลางทาง ถ้าคนขับแท็กซี่เห็นว่าเดินทางระยะใกล้ไม่คุ้มค่าโดยสารแบบกดมิเตอร์ ผู้โดยสารคนหนึ่งก็บอกว่าใช้บริการหมอชิต 2 มากว่า 20 ปี ความเสื่อมโทรมความชำรุดเนี่ยยังไม่เคยได้รับการแก้ไข แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับข้ออ้างถึงข้อจำกัดจากผลประกอบการที่บขส.ขาดทุนค่ะ
จะมีพวกปัญหาเรื่องบันไดเลื่อนที่แบบคุณมีเพื่อแต่มันไม่เลื่อน คุณก็ต้องเดินลง อยู่ดี แต่ถ้าว่าการประกอบการของคุณอ่ะมันขาดทุนจริงๆอ่ะ มันก็ต้องหลายปีแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมรัฐมนตรีช่วยว่าการและผู้บริหารลงพื้นที่หมอชิต 2 ค่ะ ระบุว่าจะมีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดประมาณ 60,000 คนในวันพรุ่งนี้ จึงสั่งการให้บขส.และขสมก.ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบจุดที่จะเปิดให้บริการใหม่ บริเวณชานชาลาผู้โดยสารขาเข้า เพื่อระบายผู้โดยสารให้ได้เร็วที่สุด หลังพบปัญหารถแท็กซี่ขาดช่วงสร้างความเดือดร้อนส่วนปัญหาสถานีมีสภาพเสื่อมโทรม สิ่งอำนวยความสะดวกชำรุด พร้อมรับฟังปัญหาค่ะ และจะจัดสรรงบประมาณแก้ไขตามลำดับความสำคัญปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็มาจากรัฐบาลชุดเก่าละเลย
ซึ่งต้องยอมรับเป็นข้อเท็จจริง เป็นช่วงที่รัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายรัฐบาลก็ไม่ได้มี ความใส่ใจเท่าที่ควรเพราะมาถึงตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจากนี้ไปจะต้องมีแผนการปรับปรุงให้สถานที่นี้นะครับ ในระยะสั้นนะครับ เราจะต้องทำให้มันดีให้ขึ้นได้นะครับ ส่วนระยะยาวเราคงจะมีเรื่องของการที่จะต้องการย้ายสถานที่เพื่อจะให้มีการเชื่อมโยง กันต่อไปนะครับ
ส่วนทางนายสุรพงษ์ปิยะโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม บอกว่าผู้ใช้บริการสถานีขนส่งหมอชิตจะเห็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสภาพที่เสื่อมและชำรุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างแน่นอนนะคะ ย้ำว่ากระทรวงกำลังเร่งหาข้อสรุปแผนการย้ายสถานีขนส่งหมอชิตแห่งนี้ คืนพื้นที่ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย และมีการตั้งเป้าหมายจะพัฒนาสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งใหม่เทียบชั้นกับสถานีขนส่งของประเทศญี่ปุ่นค่ะ